จุดเริ่มต้นของงานในวันนี้ ภายใต้โครงการพัฒนาสุขภาพองค์รวมสู่ชุมชนเข้มแข็ง โดยได้อาศัยแนวคิดในการบูรณาการสุขภาพ กาย จิตใจ สังคม และปัญญา ซึ่งเป็นรากฐานสังคมสำหรับการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน
ผมดีใจและชื่นชมนะครับที่ทุกคนที่มาวันนี้เนี่ยมาเพื่อจะมาดูแลสังคม ให้สังคมเราดีเพราะเมื่อสังคมเราดีเราถึงจะรอดจริงไหมครับถ้าเรารอดคนเดียวแต่สังคมมันแย่เราไม่รอดครับ
สุขภาพองค์รวมของชุมชนเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของว่าภายในชุมชนเรามีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่าเราต้องมองให้เห็นนะครับว่าหลายอย่างเนี่ยเราจะไปแก้ไขด้วยตัวบุคคลไม่ได้ ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพฤติกรรมนะครับเราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยช่วยได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีบุคลากรพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่จะทำให้คนไข้เปลี่ยนพฤติกรรมทำให้ชุมชนเปลี่ยนมาตรการเปลี่ยนวิธีการ
จริงๆโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย เป็นแหล่งที่เราจะทำอะไรได้หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไง เราจะร่วมมือกันยังไง เพื่อจะทำให้มันเกิดสิ่งต่างๆที่มัน booming ไปถึงในชุมชนในสิ่งหลายๆอย่างองค์รวมให้กับประชาชนในพื้นที่ของเรา
เราต้องการระดมความร่วมมือของคนที่หลากหลายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้ก็หลายท่านก็คงไม่ได้เชี่ยวชาญไอ้เรื่องที่ท่านทำผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญแค่เราจะต้องมา เดินไปด้วยกัน
เราต้องทำงานเพราะเราเห็นความสุขและเห็นคุณค่าของเราต่อสังคมที่เราอยู่
ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของการมีความสุขมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาวะที่ดีเนี่ย เราก็จะโอ้โหมันหนักใจเนาะแต่ถ้าเราเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ดีเราจะมีความสุขกับมัน